รถด่วนแปดสี่ครับตังกรุงเทพ กำลังผ่านโพธารามนะครับ รถด่วนแปดสี่ ขับรถด่วนแปดสี่นะครับกำลังผ่านโพธารามนะครับ ในวันมาฆบูชานะครับ พร้อมกับเพลงชาตินะครับ แปะ เจ็ดนาฬิกาห้าเก้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็แปดนาฬิกาครับสี่สองหนึ่งสี่ นะครับ ไปแล้ว